หมดยกนี่โอ้โหบวกศอกลงเลยครับ เข้าคางครับโอ้โห โชะเดียวครับ หลับไปเลย โอ้โหดูครับเสียงกองเชียร์ ตั้งแต่ 4-5 ขวบขึ้นมาครับเสียงแบบนี้ดูครับดูช้าๆดูกันชัดๆไปเลยดูนะครับ นี่ครับ ฟงเข้าไปนี่โอ้โห หงายท้องตึงครับ โอ้โห ดูครับนี่ครับสุดเลยนะครับ
โอ้โห
เรียกว่าสุดคาศอก
โดนเต็มกระโดงคางเลยครับแล้วก็ค่อยงัดลงครับดูครับ
โอ้ถึงลงเปลครับเอาอีกทีครับเอาอีกที
สับลงครับสับลงนี่ครับลุ้นแล้วก็เปรี้ยงครับโอ้โหหน้าสะบัดเต็มเต็มเลยครับ
ดูแต่หนัก
เรียบร้อยครับตอนนี้
โอ้โหลงเปลปลายยกสองครับเอาอีกทีครับนี่ครับท่อนแขนนะครับเข้าคาง โดนไม่ใช่โดนปลายศอกครับแต่ว่าโดน
ก็เป็นช่วงที่ระหว่างแขนนะครับ
ท่อนแขน
โดนหนักเรียบร้อยครับหลับ
โอ้โหดูครับ หลับสนิท